ยิงเพื่อขึ้นนำ โอ้ยังไม่เล่นครับ เดี๋ยว จะให้สัญญาณไม่พลาดครับ น้องๆหนูๆออกด้านหลังโกด้วยนะครับ เดี๋ยว คนที่หนึ่งของ ดีแมนครับยิงเพื่อตีเสมอครับสุทัศน์วงศ์ภูดร ไม่พลาดเช่นกันครับ เสมอเป็น1-1ครับ คนที่สองของ งูเหลือมครับ หมายเลข7ครับเจ้าโบทยิงเพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง ไม่พลาดเช่นกันครับขึ้นนำ2-1ครับงูเหลือม คนที่สองของดีแมนครับยิงเพื่อตามตีเสมอครับ เจ้าโอเว่นครับ หมายเลข6กองเชียร์ก็นั่งไม่ติดแล้วครับ
3,000
ไม่พลาดเช่นกันครับตามตีเสมอเป็น2-2ครับ ยังไม่พลาดครับทั้งสองทีม คนที่สามของ
เตะคนเนี่ย เตะคน
งูเหลือมครับ
ที่สาม
หมายเลข10กิตติพงษ์วงอินตา ยิงเพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยว3ไป
ที่สามเหรอ มีหน้าเหมือนแล้วเอ้ย อีกปีหนึ่ง
ไม่พลาดครับกิติพงศ์
เอาได้แผน
ขึ้นนำ3-2ครับ คนที่สามของ ดีแมนทิติกินรี
มันบักนั้นมันเจ็บเลย
หมายเลข 8ครับยิงเพื่อตีเสมอครับ
บักนั้นเจ็บเลย บักว่า21เลย
ถ้าไม่เข้านี่จบนะครับ
เตะ กดเลย
ไม่ตอนก็ติดแจกไปอยู่ อยากให้ทีมเขาความนะประเด็น
บักถ้วยนี่
มี ทิติกินรีเหนือชั้นครับตามตีเสมอได้เป็น3-3ครับสตันเดย์ครับ พลาดไม่ได้แล้ว ทั้งสองทีม หมายเลข8ครับยิงเพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง คนที่4ของงูเหลือมครับ
ชนะ
ไม่พลาดครับ เจ้าเฮง
เฮ้ยคือหวาดเสียวแต่ครับ
ยังไม่มีใครพลาดครับ ขึ้นนำ4-3ครับ คนที่4ของดีแมนครับ เพื่อตีเสมอครับเจ้าแคสเปอร์ พลาดไม่ได้แล้วครับ แต่ละทีม